ลูกซีนาสามารถกินเนื้อกุรบานได้ไหม ในทุกปีเมื่อถึงวันอีดิลอัฎฮา หนึ่งในคำถามที่เกิดขึ้นในบางสังคมก็คือ ลูกซีนาคือลูกที่เกิดจากการล่วงละเมิด มีสิทธิ์ได้รับเนื้อกุรบานหรือไม่ คำตอบคือ ใช่ค่ะ เขามีสิทธิ์ เพราะความผิดอยู่ที่ผู้กระทำ ไม่ใช่ที่เด็กที่ไม่เคยได้เลือกเกิด ศาสนาอิสลามไม่ตำหนิเด็ก เพราะเขาไม่ใช่ผู้กระทำ ไม่มีผู้แบกรับภาระคนใดจะต้องแบกภาระของอีกคนหนึ่ง เด็กคนหนึ่ง ไม่ว่าจะเกิดมาในสถานะใด เขาไม่ใช่คนเลือก และอัลลอฮ์ไม่เคยตัดสินใครจากที่มาของเขา แต่ทรงมองที่หัวใจและตักวาของเขาในวันนี้ เด็กที่เกิดจากซีนาไม่มีบาปใดติดตัว พวกเขาเป็นมุสลิม หากถูกเลี้ยงดูในอิสลาม และพวกเขามีสิทธิ์เต็มที่ในการได้รับเนื้อกุรบาน หะดีษและนักวิชาการส่วนใหญ่ยืนยันว่า ลูกซีนาคือผู้บริสุทธิ์ในทางบัญญัติในหะดีษไม่มีข้อความใดที่ห้ามให้เนื้อกุรบานแก่ลูกซีนา อุลามะส่วนใหญ่ระบุว่าลูกซีนามีสิทธิ์ได้รับสิ่งที่คนทั่วไปได้รับ ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวว่า ผู้ใดละเลยเด็กกำพร้าหรืออ่อนแอ อัลลอฮ์จะทรงละเลยเขาในวันกิยามะห์ และเด็กที่ไม่มีที่พึ่ง ไม่มีอะไรเหมือนลูกซีนา เราจึงควรให้เกียรติและเมตตา ไม่ใช่กีดกันและผลักไส จุดสมดุลของผู้ศรัทธาคือ เมตตาต่อสิ่งที่อัลลอฮ์เมตตา และยุติธรรมต่อผู้ที่ไม่มีโอกาสเลือก วันอีดิลอัฎฮาคือวันแห่งการเสียสละและเมตตา ถ้านบีอิบรอฮีมอะลัยฮิสสลามยอมเสียลูกเพื่ออัลลอฮ์ เราก็ควรยอมเสียอคติเพื่อเมตตาคนที่อัลลอฮ์ไม่ได้ลงโทษเขา เด็กทุกคนมีสิทธิ์ที่จะได้รับสิ่งที่ดี เนื้อกุรบานคือสัญลักษณ์ของความรักและความภราดรภาพ และศาสนาอิสลาม คือศาสนาแห่งความยุติธรรม ไม่ใช่การลงทัณฑ์โดยไร้เหตุผล แท้จริงอัลลอฮ์ทรงรักผู้ที่ยุติธรรม ลูกซีนาเขาอาจไม่ใช่ลูกที่สังคมยอมรับ แต่เขาคือบ่าวที่อัลลอฮ์ยังคงเปิดทางให้เสมอ จงอย่าปิดประตูแห่งความเมตตา ด้วยกำแพงของการอคติค่ะ